สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Infinite Soul Tarot เก้าหกห้า นะคะ วันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วในหัวข้อ Random พรจากแรงบุญนะคะ สิ่งดีๆอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เป็นการอ่านแบบพลังงานรวม เพราะฉะนั้นพลังงานก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับคุณเลยนะคะ โปรดใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ สิ่งไหนที่คุณฟังแล้วไม่ชอบไม่ใช่หรือว่าไม่ตรงกับพลังงานของคุณ ก็ถือว่าคลิปนี้ข้อความนี้อาจจะไม่ใช่ของคุณนะคะ ก่อนจะไปรับฟังคำทำนายก็อยากจะขอใช้พื้นที่ตรงนี้ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิก การเข้ามากดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดติดตาม หรือว่าคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารัก หรือว่า Super Thanks ที่ส่งมาให้ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าพรจากแรงบุญเนี่ยสิ่งดีๆอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของทุกคนทุกท่านที่ผ่านเข้ามาดูคลิปในวันนี้ ขออนุญาตอ่านไพ่เปิดพลังงานของคุณนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะไพ่โลกนะคะ ใบแรกนะ เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดไพ่ทั้งหมดสิบใบนะคะไพ่ใบนี้นะคะ หมายเลข เก้าสิบสี่ ไพ่โลกนะคะ เพื่อนๆ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงอิสรภาพนะคะ เพราะว่าเรามีภาพของนกขึ้นมานะ บวกกับแผนที่ประเทศไทยแล้วก็รูปโลกนะคะ ก็บ่งบอกถึงต่างประเทศ แล้วก็การเดินทาง การย้ายถิ่นฐาน การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะคะ เพื่อนๆ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเริ่มต้นใหม่โอกาสใหม่ในการใช้ชีวิตที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณ ที่คุณเป็นผู้เลือกเองค่ะเพื่อนๆ ซึ่งสิ่งนี้อาจจะเกิดมาจากแรงบุญเก่าที่ช่วยให้คุณเนี่ยได้ค้นพบเส้นทางที่ดีกว่าเดิม บางคนอาจจะได้พบรักกับชาวต่างชาติ บางคนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายถิ่นฐาน ไม่ว่าจากต่างประเทศกับเมืองไทย หรือว่าเมืองไทยไปต่างประเทศ หรือเพื่อนๆบางคนเนี่ยวางแผนที่จะเดินทางท่องเที่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ได้ที่มันเป็นพลังงานของการหมุนเวียนไปข้างหน้า มันไม่ใช่พลังงานของการหยุดนิ่งอยู่กับที่ค่ะเพื่อนๆ ไพ่นกอินทรีเนี่ยบ่งบอกถึง พลังอำนาจในตัวเอง พลังอำนาจในตัวคุณที่คุณพร้อมที่จะโบยบินบนเส้นทางที่คุณเลือกเดินนะคะ ในแบบฉบับในรูปแบบที่เป็นคุณอย่างแท้จริงเลยนะคะ เพื่อนๆไพ่ใบนี้นะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าเส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่ตอนนี้ หรือคุณกำลังจะเดินไปอะค่ะ มันเป็นเส้นทางที่จะนำความสำเร็จแล้วก็การขยายตัว การเจริญเติบโตนะคะ ทั้งในเรื่องของชีวิต และในเรื่องของสิ่งที่คุณปรารถนาแน่นอนนะคะ เพราะไพ่โลกเนี่ยถ้าเปรียบได้กับไพ่ทาโร่เนี่ยก็เหมือนไพ่ Wheel of Fortune นะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีการเปลี่ยนของโชคชะตาของคุณในช่วงนี้นะคะ ไพ่ใบต่อไปเนี่ยบ่งบอกถึงบทเรียนแล้วก็การต่อสู้นะ พรจากแรงบุญที่คุณจะได้รับแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณจะเป็นอิสระจากการกดดันของตัวเองและคนรอบข้างค่ะ เพราะว่าไพ่นกเนี่ยบ่งบอกถึงอิสรภาพ แล้วเนี่ยค่ะก็มีผู้ชายสองคนที่กำลังบีบหัวผู้ชายคนนี้อยู่ใช่ไหม คุณอาจจะรู้สึกกังวลวิตกไม่สบายใจหรือมีความหรือมีความเครียดกับบางอย่างอยู่นะคะ แต่ต่อไปเนี้ยแม่หมอเห็นถึงแรงบุญที่คุณจะได้รับมันจะทำให้คุณเนี่ยปลดล็อกตัวเองได้ จากการที่คุณกดดันตัวเองหรือคนอื่น หรือคนรอบข้างที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลใจและทุกข์ใจอะเพื่อนๆ จะเป็นพลังงานของคนที่กล้าที่จะต่อสู้นะคะ กล้าที่จะยืนหยัดกับความท้าทายในอดีตหรือว่าปัจจุบันที่คุณเผชิญอยู่ตอนเนี้ย พรจากแรงบุญที่คุณได้มาเนี่ยมันอาจจะมาในรูปแบบของกำลังใจ เมื่อก่อนอาจจะไม่กล้าหรือลังเลหรือไม่แน่ใจ แต่ตอนเนี้ยคุณจะกล้าที่จะยืนหยัดเพื่อตัวเองในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ หรือความสามารถที่คุณมีเนี่ยพลังใจเนี่ยมันจะช่วยให้คุณเนี่ยเอาชนะอุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะเพื่อนๆ อาจจะเคยมีคนเนี่ย ตั้งความหวังกับคุณมากเกินไปนะคะ หรือมีความรู้สึกว่าชีวิตคุณจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำแล้วทำให้คุณรู้สึกขาดอิสระเนี่ย แต่ต่อไปเนี้ยค่ะ คุณจะได้รับอิสรภาพนั้นอย่างเต็มที่นะคะเพื่อนๆ ไพ่ใบต่อไปเนี่ยก็คือเป็นไพ่ธาตุไม้สมบูรณ์นะคะ มันบอกถึงการเติบโต แล้วก็การที่คุณเนี่ยเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่น คุณอาจจะใช้เวลานานมากๆเลยนะ ในการรวบรวมความกล้าเพื่อที่จะ ค้นหาอิสรภาพอะในชีวิตของคุณนะคะ แต่ว่าแม่หมอเห็นถึงพลังงานของคนที่มีความมั่นคงแล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ คุณมีการเติบโตอยู่เรื่อยๆ แล้วก็มีการพัฒนาตัวเองอยู่อย่างต่อเนื่อง มันไม่ได้เร็วนะชีวิตคุณอะมันมีบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันช้าไปด้วยซ้ำอะค่ะ แต่มันเป็นความช้าแบบมั่นคงอะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแสดงถึงความมั่นคงในชีวิต ความมั่นคงในเจต เจตจำนงแล้วก็เจตนาของตัวเอง พลังแห่งแรงบุญเนี้ยอาจจะนำพาความมั่นคงในเรื่องของจิตใจมาให้คุณ หรือว่าในเรื่องของอาชีพการงานนะคะ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์น่ะ บางคนถ้ามีคู่อยู่แล้วอะอาจจะรู้สึกมั่นคงมากขึ้น หรือบางคนอาจจะมีการติดต่อกับคนทางไกล ที่เขาจะนำความมั่นคงมาสู่คุณก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าไพ่โลกเห็นไหม background ก็เป็นสีเขียวเนาะบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ไพ่ธาตุไม้สมบูรณ์เนี่ยนะคะก็บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์เช่นกัน และไพ่เนี้ยมาคั่นกลางอยู่แม่หมอเชื่อว่าคุณจะปลดแอกตัวเองอะจากความวิตกกังวลความกลัวความทุกข์ความหวาดระแวงต่างๆได้ ที่มันทำให้คุณรู้สึกปวดหัวปวดไมเกรนรู้สึกหนักหัวหนักต้นคออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันมันจะอาจจะมีอาการแบบเนี้ยแต่ต่อต่อไปจากเนี้ยแม่หมอเห็นถึงพลังงานของคนที่ รีแลกซ์ได้นะคะไม่ค่อยที่จะ เครียดไม่ค่อยที่จะเกร็งไม่ค่อยที่จะกังวลพลังงานมันจะ flow มากขึ้นนะเพื่อนๆใบต่อไปนะคะใบที่สี่เนี่ยไพ่ใบนี้สื่อถึงการได้รับคำแนะนำจาก ผู้ใหญ่หรือจากคนที่เขามีประสบการณ์มาก่อนนะคะที่เขาแนะนำคุณในทางที่ดีนะไม่ใช่คำแนะนำไม่ดีนะคะหรือบางคนอาจจะมีแรงผลักดันจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่ตัวเองศรัทธาเนี่ยทำให้คุณเนี่ยเดินทางไปในเส้นทางที่สมดุลแล้วก็ถูกต้องมากขึ้นในชีวิตนะคะเพื่อนๆไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าความเมตตากรุณาที่คุณได้รับเนี่ยมาจากแรงบุญของคุณแน่นอนค่ะเพราะว่าคนนี้เป็นนางฟ้าเห็นไหมมีปีกเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเมตตาคุณอยู่เสมอนะคะบางครั้งเนี่ยเส้นทางที่คุณเดินอยู่ในชีวิตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวคุณรู้สึกว่าคุณไม่เข้าพรรคไม่เข้าพวกกับใครเลยนะคะคุยกับใครก็อาจจะไม่ค่อยแบบว่า พูดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆหมายถึงว่าคุยคนละภาษาหรือมีความชอบนะคะหรือว่าการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันไปมันเลยอาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกโดดเดี่ยวนะแต่พลังงานใบนี้ค่ะบ่งบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยไกด์ไลน์คุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะแล้วก็ทำให้คุณเนี่ย มีความสมดุลในชีวิตนะคะแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยเดินทางมาสู่เส้นทางของความสมดุลนะเมื่อก่อนคุณอาจจะไม่มีสมดุลหรือว่าขาดสมดุลในบางเรื่องนะคะอาจจะเป็นการงานการเงินความรักแต่ปัจจุบันนี้ค่ะเหมือนคุณ รู้ว่าคุณได้รับแรงสนับสนุนและแรงผลักดันจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะมันทำให้คุณเนี่ยเดินทางไปในเส้นทางที่สมดุลแล้วก็ถูกต้องมากขึ้นมันเป็นพลังงานของคนที่ไว้ใจอะค่ะเพื่อนๆคุณไว้ใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณไว้ใจโชคชะตาแล้วก็ชีวิตของคุณคุณไว้ใจความรู้ความสามารถแล้วก็ การเป็นคนดีของคุณความดีของคุณน่ะมันทำให้คุณแบบว่าวางใจเป็นนะคะตอนนี้แล้วแรงบุญนี้มันทำให้คุณแบบ นิ่งสงบไม่ได้เดือดร้อนต่อคำ ติฉินนินทาไม่ได้เดือดร้อนต่อคำกล่าวหาครหาต่างๆหรือความกดดันที่คนรอบข้างมีให้คุณแต่มันเป็นพลังงานของคนที่รู้ว่าตัวเองไม่เหมือนใครแต่ก็นิ่งสงบแล้วก็ ทำงานหนักเพื่อเป้าหมายของตัวเองอะไรประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆใบต่อไปนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง บางสิ่งบางอย่างที่คุณมีอยู่ตอนนี้ค่ะ คุณได้รับการปกป้องเห็นไหมเพื่อนๆ ใบเนี้ย อันนี้ก็เป็นนางฟ้าเทวดาเนาะ ใบนี้ก็แคล้วคลาดแม่หมอเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย guideline คุณอยู่ คอยช่วยเหลือ คอยดูแลคุณอยู่ไม่ห่างเลยนะคะ พรจากแรงบุญที่คุณได้รับเนี่ยอาจจะหมายถึงการเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามิตรภาพ ของคนดีๆในชีวิตคุณอะที่เขาคอยช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนคุณในช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิตนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า บางครั้งเนี่ย คุณอาจจะ เคยใช้ชีวิตหรือร่วมทางเดินกับคนที่ toxic มาในชีวิตคุณเนาะ แล้วเหมือนกับเขาคนนี้คอยจ้องหาโอกาส ที่จะเอาเปรียบหรือว่าทำลายคุณในบางครั้งที่เขามีโอกาสนะ แต่บางสิ่งบางอย่างที่คุณมีในใจคือความดีและความแน่วแน่ในการปฏิบัติตนนะคะเพื่อนๆ มันทำให้คุณเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยจากคนไม่ดีมาหลายครั้งเลยนะคะ เขาคนนั้นเนี่ยพยายามที่จะเอาเปรียบคุณหรือทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่มั่นคงอะแต่คุณนะกลับเป็นพลังงานของคนที่มีความมั่นคงแล้วก็มีสติปัญญารู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอดเลยค่ะ มันทำให้คุณแก้ปัญหาบางอย่างในชีวิตได้ เพราะว่าคุณมีสตินั่นเองเพื่อนๆ บางคนเนี่ยอาจจะเคยหลงคบคนผิด คิดว่าเขาเป็นคนดี หลงคบเพื่อนที่ผิด คิดว่าเพื่อนคนนี้ไว้ใจได้ แต่ไปๆมาๆเนี่ยเขากลับเป็นคนที่น่ากลัวที่สุด คุณคิดว่าเขาหวังดีกับคุณอะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วในความหวังดีนั้นเนี่ยมันอาจจะมีความประสงค์ร้ายร่วมอยู่ด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นความดีของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของคุณเนี่ย ปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ทำให้คุณแคล้วคลาด แต่สิ่งที่ทำให้คุณแคล้วคลาดได้จริงๆเลยก็คือสตินะคะ คุณเป็นคนที่มีสติในการใช้ชีวิตด้วยเนาะ ใบต่อไปนะคะ ไพ่ใบนี้ บ่งบอกถึงความสุขในเรื่องของวัตถุเงินทองค่ะ แล้วก็การมีชีวิตชีวา การมี passion การมีแรงบันดาลใจ การใช้ชีวิตด้วยความหวัง ไพ่ใบนี้ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนไพ่นางกวักอะค่ะเพื่อนๆ คุณอาจจะดึงดูดโชคลาภเงินทองเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ คุณอาจจะดึงดูดลูกค้านะคะ หรือว่า หน้าที่การงานของคุณช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่น ที่ ถ้าคุณเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว การงานธุรกิจของคุณก็อาจจะมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้น แล้วตัวคุณเนี่ยช่วงนี้ก็ดูเหมือนมีเสน่ห์ด้วยนะคะ มีการดูแลตัวเองดี มีการใส่ใจตัวเองดี มีการพูดคุยกับลูกค้าที่ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดี ถ้าคุณมีธุรกิจส่วนตัวนะ หรือเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะทำงานเกี่ยวกับ การต้องใช้คำพูดนะคะ หรือคุณอาจจะมีรูปร่างหน้าตาบุคลิกภาพบางอย่างที่เป็นที่ดึงดูดนะคะ คนที่เขาพบเจอคุณน่ะ เพราะว่ามันมีออร่ามีแรงบันดาลใจของพลังงานของคนที่มีไฟในตัวเองอะค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะ ทำงานหนัก พร้อมที่จะเก็บเงิน พร้อมที่จะหาเงิน แล้วก็พร้อมสำหรับความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของโอกาสนะคะ คุณอาจจะพบเจอใครสักคนที่อยู่ต่าง ต่างชาติต่างประเทศหรือต่างจังหวัดต่างต่างที่อยู่กันกับคุณน่ะที่จะเข้ามา support คุณในเรื่องของธุรกิจก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะหรือช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคิดอะไรก็ดูง่ายไปหมดนะคะมีอุปสรรคอะไรก็ดูเรียบง่ายไปหมดเพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับในเรื่องของโชคลาภนะคะหรือว่าความมั่นคงในเชิงวัตถุด้วยเช่นกันบางคนอาจจะได้รับของขวัญจากคนที่อยู่ทางไกลบางคนเนี่ยอาจจะทำตัวเองให้ดูดีขึ้นมีการพัฒนาความคิดนะคะหรือว่ามีการพัฒนาในเรื่องของจิตวิญญาณของตัวเองมันเลยทำให้คุณเนี่ยเป็นพลังงานของการดึงดูดเหมือนเหมือนแมกเนตนะคะเพื่อนๆที่ดึงดูดในเรื่องของเงินทองคนที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะโชคลาภโอกาสเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมาจากแรงบุญในอดีตที่คุณเคยได้เสียสละเพื่อคนอื่นไปแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆไพ่ใบนี้เพื่อนๆเห็นไหมไพ่นกเนาะ อันนี้ก็หงส์หรือห่านอะไรประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆนะที่บ่งบอกถึง มันไม่ใช่แค่อิสระอย่างเดียวอะเพื่อนๆแต่มันบ่งบอกถึงโชคลาภโชคดีอะค่ะคุณอาจจะมีความโชคดีอะที่เกิดจากตัวคุณเองอะตัวคุณนั่นแหละอาจจะเป็นคนที่หาโอกาสให้ตัวเองตัวคุณนั่นแหละมีการทำงานหนักและพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆมันทำให้คุณเนี่ยได้รับโอกาสแล้วคนมองเห็นคุณอะมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเห็นความสามารถของคุณมากขึ้นเห็นว่าคุณดูดีมากขึ้นเห็นคุณดูสงบนิ่งมากขึ้นคือมันมันดูเหมือนแบบช่วงนี้มันอยู่ในช่วงที่ คุณสามารถ manifest ได้อะเพื่อนๆแม่หมอพยายามคิดคำพูดคือ manifest หมายถึงว่าใช้ความคิดของคุณน่ะดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาได้ประมาณนั้นนะคะเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขากวักเข้ามาหาเขาเองเนาะหมายถึงว่าตัวเขาน่ะเป็นคนกวักก็หมายถึงว่าตัวคุณนั่นแหละไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นดีๆในชีวิตคุณเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรมาแล้วตัวคุณด้วยค่ะเป็นคนที่สร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรืออาจจะมีการตัดสินใจครั้งใหญ่ด้วยตัวคุณเองที่ทำให้คุณเนี่ย มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะไพ่ถอดจิตเนี่ยเป็นพลังงานของ คนที่ เขาเรียกว่ายังไงดีอะปลดปล่อยไหมนะคะปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ก็ได้ค่ะเพื่อนๆคือคุณนะเป็นคนที่ต่อให้ทุกข์มากแค่ไหนถึงเวลานอนคุณก็นอนหลับได้สบายนะคะเป็นคนที่ง่ายๆสบายๆอยู่ที่ไหนก็ได้นอนที่ไหนก็ได้ไม่ได้เป็นคนเรื่องมากไม่ได้อะไรเลยเป็นคนที่ใช้ชีวิตค่อนข้างชิลนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการที่คุณอาจจะมีการปล่อยวางหรือการที่คุณได้รับการเยียวยาทางจิตใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ได้ค่ะเพื่อนๆพรจากแรงบุญจากไพ่ใบนี้ช่วยให้คุณก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวดหรือว่าความทุกข์ไปได้บางคนเนี่ยเหนื่อยมากเลยนะกับชีวิตอะเหนื่อยมากทำงานหนักหัวถึงหมอนก็หลับเป็นตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า เมื่อก่อนอาจจะเคยยึดติดกับอะไรสักอย่างอ่ะแม่หมอมีความรู้สึกอ่ะเพราะว่าไพ่ใบนี้เนาะมันอยู่ตำแหน่งเดียวกันแต่ตอนนี้เหมือนปลดปล่อยแล้วค่ะไพ่ใบนี้เราพูดถึงการปลดปล่อยในเรื่องของความคิดหรือความกดดันจากตัวเองหรือผู้อื่นใช่ไหมไพ่ใบนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เขาผู้ชายคนนี้เขามีการออกจากร่างผู้ชายคนนี้ก็หมายถึงมันมีการปลดปล่อยอาจจะเป็นตัวตนเก่าของคุณอาจจะเป็นความเชื่อความคิดเดิมๆของคุณที่ตอนนี้คุณมีพลังงานที่มันเปลี่ยนไปแล้วนะคะเพื่อนๆไพ่ใบต่อไปบ่งบอกถึงแรงบันดาลใจในในการมีเป้าหมายใหม่ในชีวิตนะคะคุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการ สร้างออกแบบหรือว่าการทำบางสิ่งบางอย่างให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นนะเพื่อนๆมันแสดงถึงการเริ่มต้นใหม่หรือว่าแรงบันดาลใจที่คุณได้รับจากแรงบุญของคุณน่ะซึ่งอาจจะเป็นโอกาสในการสร้างสรรค์ผลงานอาจจะเป็นโอกาสในการได้แสดงตัวตนของคุณอาจจะเป็นโอกาสที่ให้ผู้คนได้เห็นคุณในบทบาทใหม่ซึ่งสิ่งนี้ค่ะมันจะนำมาซึ่งความสำเร็จในชีวิตคุณคุณอาจจะมีโอกาสได้รับโปรเจกต์ใหญ่ๆที่คุณค่อนข้างถนัดแล้วคุณก็ชอบที่มันสามารถใช้จินตนาการในการเสกสรรนะคะในการปั้นแต่งในเรื่องของ ความคิดสร้างสรรค์ได้คุณอาจจะเป็นคนที่มีทักษะในเรื่องของอาร์ตศิลปะได้ดีนะคะ จากผู้หญิงคนนี้เขาใส่ชุดขาวนะคุณเป็นคนที่ทำอะไรก็มีเจตนาดีนะคะเพื่อนๆอะไรที่คุณทำเนี่ยมันมาจากเจตนาดีก่อนนะคะแล้วก็เป็นคนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาวัดวาอารามหรือมีการช่วยทนุบำรุงศาสนาไม่ว่าจะด้านใดก็ด้านหนึ่งหรือคุณอาจจะเดินเดินทางไปทำบุญที่ไหนมาสักที่ก็ได้ไพ่ใบเนี้ยคุณอาจจะมีการได้ไปทำบุญที่ไหนสักที่ตอนนี้นะคะแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่า มี passion มีกำลังใจในการใช้ชีวิตอีกครั้งอ่ะเพื่อนๆไพ่ใบต่อไปบ่งบอกถึงการฟื้นฟูในเรื่องของพลังใจนะคะแรงบุญที่ที่คุณได้ในตอนนี้นะคะคุณอาจจะกลับมามีแรงใจมีแรงบันดาลใจมีความกล้าที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆหรือความท้าทายได้ค่ะเพื่อนๆพลังงานนี้อาจจะช่วยให้คุณพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าได้ก็ได้เพราะว่าไพ่ผู้ที่มีอำนาจเหนือวิญญาณนะคะคำว่าอำนาจก็บ่งบอกแล้วว่าตัวคุณเนี่ยเหมือนตอนนี้คุณถือหมากรุกให้กับชีวิตตัวเองแล้วค่ะคุณรู้ว่าคุณต้องเดินเกมหมากรุกนี้ยังไงเพื่อชีวิตของตัวคุณเองตรงไหนคุณควรจะข้ามตรงไหนคุณควรจะหลีกเลี่ยงแต่ตอนนี้เหมือนพลังงานอำนาจของคุณค่อนข้างเต็มนะคะถ้าเราพูดถึงเรื่องของความกล้าเนี่ยค่อนข้างที่จะกล้าไม่กลัวคนตอนนี้อาจจะมีวาจาที่ค่อนข้างจะเชื่อเฉือนเวลาพูดอะไรกับใครเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาบางครั้งเนี่ยคนฟังอาจจะรู้สึกเชื่อเฉือนไปเลยก็มีนะคะหรือถ้าคุณเป็นคนที่ไม่พูดจาหนักแน่นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดแต่เวลาพูดทีนึงเนี่ยค่อนข้างเจ็บค่อนข้างหนักค่อนข้างมีเหตุผลแล้วก็เถียงคุณไม่ได้ด้วยนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมคุณเชื่อในเรื่องของโลกของจิตวิญญาณคุณเชื่อว่าข้างบนมีข้างล่างมีแล้วเราก็อยู่ขั้นกลางระหว่างโลกข้างบนและข้างล่างคุณมีการเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆดูดูตำแหน่งไพ่นะมัน Amazing ไหม อันนี้เราพูดถึงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ อันนี้ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเห็นไหมคะ ถ้าไพ่ใบนี้เปรียบเทียบก็เหมือนท้าวเวสสุวรรณอะ เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ แล้วก็ธาตุไม้เนาะ อันนี้เขาก็มีการวาดอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะที่เสานะคะ แล้วก็เห็นไหมเนี่ยการปลดปล่อย อันนี้ก็บีบคั้นอยู่ อันนี้ปลดปล่อย แล้วก็เป็นพลังงานของนกเนี่ยค่ะ ตำแหน่งค่อนข้างที่จะมาสนุก สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ ไพ่ใบต่อไปนะ บ่งบอกว่า ตอนนี้คุณนอกจากมีพลังงาน พลังงานของ กำลังใจอะค่ะ ที่ช่วยให้คุณเนี่ยพร้อมที่จะ จะเดินไปข้างหน้าได้อะเพื่อนๆมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ แต่เมื่อหมอมองเห็นพลังงานของคนที่ทำความดีด้วยอะเพื่อนๆดูสิ อันนี้ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองใช่ไหมคะ อันนี้ก็ยังเป็นไพ่ของแบบคุณงามความดีอะมันบ่งบอกว่าคุณได้รับการสนับสนุน แล้วก็คุณจะได้รับความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้านของชีวิตเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าคุณคิดว่าคุณยังไม่ได้นะ แต่ว่าแม่หมอมีความรู้สึกว่าพลังงานช่วงนี้มันดีอะไพ่ใบนี้มันสื่อสารถึงความสำเร็จที่สูงสุดแล้วอะค่ะ แล้วคุณจะได้รับแรงบุญจากการที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ ทำบุญมาหลายภพชาติแล้วอะเพื่อนๆ เพื่อนๆบางคนคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ ได้รับรางวัลในเรื่องของบุคคลดีเด่น หรือตัวคุณเองเนี่ยอาจจะได้รับรางวัลหรือว่าใบประกาศ หรือได้รับการชื่นชมในเรื่องของบุคคลดีเด่นนะคะ คือความงามคุณงามความดีของคุณ คุณอาจจะเป็นคนเสียสละเพื่อสังคม ทำอะไรสักอย่างเพื่อคนอื่นที่คุณได้รับ เกียรติบัตรอะหรือว่าได้รับการยกย่องในเรื่องของคุณงามความดีของคุณนะคุณเป็นคนที่ ยอมวางศักดิ์ศรีได้นะ ถ้าคุณรู้ว่าคุณผิดอะคุณก็แบบโอเคศักดิ์ศรีกินไม่ได้เนาะคุณก็ยอมวางดาบของคุณ คุณยอมวางอีโก้ตัวตนของคุณอะแต่ว่าเป็นคนที่ดูเหมือนจะแข็งนอกอะแต่ข้างในค่อนข้างที่จะอ่อนโยนนะคะเพื่อนๆ เป็นคนที่ยืนหยัดแล้วก็ปกป้องสิ่งที่ตัวเองเชื่อว่ามันเป็นความดีอะอะไรก็ช่างที่คุณเชื่อว่าเป็นความดีอะคุณจะยืนหยัดเคียงเคียงข้างสิ่งนั้นเสมอค่ะเพื่อนๆ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง แรงบุญที่คุณจะได้รับเนี่ยมันจะมาในรูปแบบของความสมหวังและความสุขค่ะ เพื่อนๆบางคนกำลังจะได้รับความสมหวังกำลังจะมีความสุข และกำลังจะมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นในชีวิตค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าไพ่เริ่มต้นเนี่ยก็เป็นไพ่โลกเนาะความอุดมสมบูรณ์อิสระไพ่ปิดท้ายก็เป็นเรื่องของคุณงามความดีแม่หมอเชื่อว่าพรจากแรงดึงดูดของคุณเนี่ยแสดงให้เห็นถึงโอกาสที่กำลังจะเข้ามา บางคนมีโอกาสในการเยียวยาตัวเองนะคะ หรือบางคนมีโอกาสที่จะดูแลสุขภาพตัวเอง คือเมื่อก่อนอาจจะเจ็บออดๆแอดๆมีปัญหาสุขภาพ แต่ตอนนี้เหมือนสุขภาพดีขึ้นนะคะ คุณมีความมั่นคงแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง สิ่งดีๆเนี่ยกำลังจะมาถึงคุณในรูปแบบของความสำเร็จ ความสุข แล้วก็ความสมดุลในชีวิตค่ะ เราทุกคนเนี่ยยอมแลก อะไรบางอย่างในชีวิตเราก็เพื่อความสุขด้วยกันทั้งนั้นใช่ไหมคะ เรายอมแลกเวลาเพื่อการทำงาน เมื่อเราได้รับผลตอบแทนจากการทำงานก็ทำให้เรามีความสุข เราได้รักใครสักคนและได้รับความรักดีๆตอบก็ทำให้เรามีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็ช่างที่เราเหนื่อยไปเราตั้งใจทำไปทุกอย่างอะเราก็ต้องอยากได้มาเพื่อความสุขด้วยกันทั้งนั้น แม่หมอเชื่อว่า แรงบุญเนี้ยค่ะพรเนี้ยมันจะทำให้คุณได้สิ่งนั้น แล้วความสุขในที่เนี้ยนะคะ ก็มีนิยามที่แตกต่างกันไป ความสุขนั้นมันอาจจะเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่ใครหลายคนอาจจะแตะต้องไม่ถึง หรือความสุขนั้นมันอาจจะเป็นความสุขธรรมดาที่ได้นั่งทานข้าวร่วมกัน คุณพ่อคุณแม่หรือครอบครัวญาติพี่น้องลูกหลาน แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ ก็ถือว่า เป็นเป็นความสุขแล้วก็เป็นแรงบุญที่คุณจะได้รับ แม่หมอก็ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในชีวิตคุณอะ มันช่วยให้คุณมาอยู่ในจุดที่คุณเข้าใจตัวเองอะค่ะ แล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนกับสิ่งต่างๆที่มันเป็นไปในชีวิต ความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา แม่หมอเชื่อว่าคุณอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากกว่าอยู่กับคนภายนอกอะไรประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่หมอเชื่อว่าคุณกำลังมีเรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่เสริมนะคะ อีกสักสามใบเนาะ อู้แป๊บหนึ่งนะคะ หลุดมือลื่นหนึ่งนะคะ สอง แล้วก็ใบที่สามนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกถึงการแสดงออกค่ะเพื่อนๆ creativity นะ ก็คือใช้จินตนาการของคุณนะคะ เพื่อสร้างสิ่งที่พิเศษ สร้างสิ่งที่มีความหมาย แล้วก็ส่งต่อพลังบวกให้กับผู้อื่นนะคะ ปลดปล่อยพลังงานของความสร้างสรรค์ แล้วก็แสดงออกถึงตัวตนอย่างกล้าหาญ แล้วก็เป็นอิสระค่ะเพื่อนๆ แม่หมอเชื่อเลยนะว่าเนี่ยค่ะ พลังงานของความสร้างสรรค์เนาะ คุณงามความดีนะคะ แล้วก็การที่คุณอยู่บนเส้นทางของตัวเองอะเส้นทางนั้นมันจะเป็นอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่านี่แหละคือถนนและทางเดินของฉันที่ฉันจะเดินต่อไปอีกห้าปีข้างหน้าอีกสิบปีข้างหน้าให้คุณแสดงออกนะคะให้เป็นตัวเองในแบบที่คุณแบบสามารถเป็นได้เลยค่ะเพื่อนๆไพ่ใบนี้หมายเลขยี่สิบเจ็ดบ่งบอกถึง balance within นะคะความสมดุลภายใน เมื่อคุณมองความรักหรือว่าความเข้าใจ ให้กับตัวเองอะถ้าคุณมอบสิ่งนี้ให้กับตัวเองเนี่ยความสมดุลภายในเนี่ยค่ะแล้วก็สิ่งต่างๆที่คุณรู้สึกเนี่ยจะนำพาชีวิตคุณเนี่ยไปสู่ความสุขแล้วก็ความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมีความสุขสงบในชีวิตเราอะค่ะมันเริ่มจากโลกภายในเราก่อนเราต้องมีความสมดุลแล้วก็มี balance ในโลกภายในเราก่อนเพื่อที่เวลาเรา หยิบยื่นสิ่งต่างๆให้คนภายนอกอะเราจะได้ไม่ลำเอียงไม่เอาเปรียบนะคะหรือว่ามองโลก ต่างๆมันผิดไปมองผู้คนผิดไปแต่เมื่อไหร่ที่เรามีสมดุลจากภายในอะค่ะการตัดสินใจของเราการใช้ชีวิตของเราการแสดงออกของเราการกระทำคำพูดของเรามันก็จะแสดงออกมาด้วยความยุติธรรมนะคะแล้วก็ไม่เอ็นเอียงไม่ลำเอียงไม่คิดไปเองไม่เข้าข้างใครไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันต้องเริ่มจากภายในเราก่อนสำคัญมากๆเลยนะคะใบต่อไป forgiveness นะคะการให้อภัยไพ่ใบนี้บอกว่าการให้อภัยเนี่ยจะปลดปล่อยคุณจากพลังงานแล้วก็พันธนาการของ อดีตนะคะให้อภัยทั้งตัวเองและผู้อื่นเพื่อก้าวไปสู่เสรีภาพทางจิตใจนะคะไพ่ใบนี้ก็อยากให้คุณให้อภัยนะ ไม่ว่าอดีตเนี่ยจะมีเรื่องราวอะไรที่คุณรู้สึกว่ามัน มันไม่น่าเกิดขึ้นเลยหรือเราไม่น่าตัดสินใจแบบนี้เราไม่น่าทำแบบนี้เลยอยากให้ให้อภัยตัวเองนะคะเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้เลยแม้แต่นิดเดียวแต่เราเนี่ยสามารถที่จะ แก้ไขปัจจุบันของเราอะค่ะถ้าปัจจุบันของคุณไม่ได้ไม่ได้รับการแก้ไข อนาคตเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะก็ไม่มีหมอดูคนไหนนะจะช่วยดูอนาคตของเราได้ดีเท่าตัวคุณเองเพราะว่าถ้าคุณทำปัจจุบันแบบเนี้ยนะคะคุณก็จะได้รับผลของอนาคตแบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณออกแบบได้ออกแบบอนาคตของคุณได้ด้วยปัจจุบันขณะของคุณให้อภัยตัวเองให้อภัยผู้อื่นที่เขาเคยทำร้ายคุณที่เขาเคยดูถูกเคยประณามคุณเคยคิดว่าคุณทำไม่ได้ไม่มีชีวิตที่ดีคุณอย่างนี้คุณอย่างนั้นให้อภัยค่ะเพื่อนๆคุณแค่สนใจ การเติบโตของคุณเหมือนต้นไม้ต้นนี้ก็พอทำยังไงคุณจะหลั่งรากลึกลงไปในดิน ทำยังไงคุณจะเจริญเติบโตงอกงามขึ้นมาเป็นต้นไม้ใหญ่ในเรื่องของกายภาพและจิตวิญญาณของคุณแม่หมอเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่คุณเป็นคนที่เต็มแล้วอะค่ะคุณจะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้อีกมากมายเพราะฉะนั้นการที่เราเป็นผู้ที่มีประโยชน์เรารู้สึกเต็มแล้วในในในบางส่วนของเราหรือเรามีความรู้สึกว่าเรา สามารถที่จะถ่ายทอดบางอย่างนะคะหรือว่าเป็นที่พึ่งเป็นร่มเงาหรือทำบางอย่างให้กับโลกใบนี้ได้เหมือนต้นไม้ใบนี้แม่หมอเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่คุณเต็มอ่ะคุณก็จะสร้างประโยชน์ได้ค่ะเพื่อนๆแล้วเมื่อไหร่ที่คุณยืนได้นะคะหรือว่าหยั่งรากลึกลงไปในดิน ยิ่งลึกเท่าไหร่ยิ่งมีความแข็งแรงมากเท่านั้นแม่หมอเชื่อว่า ต่อให้ความเปลี่ยนแปลงบนโลกเนี่ยจะเกิดขึ้นรวดเร็วมากแค่ไหนคุณก็จะคงเป็นจิตวิญญาณที่มั่นคงสุขสงบแบบที่คุณคู่ควรแบบนี้ตลอดไปอยู่แล้วนะคะก็ขอให้แรงบุญเนี้ยนะทำให้คุณเนี่ยค้นพบเส้นทางที่มันเป็นเส้นทางที่ใช่ของคุณจริงๆแล้วก็มีความสุขสงบกับทุกการตัดสินใจและการกระทำของคุณอยู่กับปัจจุบันขณะเห็นคุณค่าของทุกวินาทีที่ผ่านไปของเวลาและของชีวิตค่ะแล้วคุณก็จะใช้ชีวิตเนี่ยได้มีความหมายมากขึ้นนะคะก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้หากคุณเพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการอ่านไพ่ให้คุณด้วยนะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆค่ะ